พี่น้องฮู้บ่ครับว่าเฮาซุคนมีส่วนในการซอยพัฒนาท้องถิ่นของเฮาเองได้ ผ่านการเลือกตั้งท้องถิ่นหาผู้แทนซึ่งเป็นคนในพื้นที่ฮู้ปัญหาของพื้นที่และมีวิสัยทัศน์ มาจัดสรรงบประมาณเพื่อให้บริการสาธารณะและพัฒนาท้องถิ่นบ่ว่าสิเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ส่งเสริมอาชีพ ศิลปะ วัฒนธรรม และการท่องเที่ยว ดังนั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นก็เลยมีความสำคัญ เพราะถือเป็นก้าวแรกในการพัฒนาท้องถิ่นของเฮาซุคน แต่เป็นที่น่าเสียดายที่สิทธิ์และเสียงของบางท่านบ่มีผลต่อคะแนนเสียงกับผู้แทนที่ท่านเลือก เพราะมาจากการกากบาทผิดในบัตรลงคะแนน ซึ่งนั่นก็สินับว่าเป็นบัตรเสีย และบ่นำมานับเป็นคะแนน หลายท่านอาจสิคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ส่งผลต่ออนาคตท้องถิ่นของเฮาซุคนได้เลยเด้อครับ มื้อนี้ผมเลยสิพาทุกท่านมาเบิงวิธีการกากบาทบัตรเลือกตั้งอย่างถูกต้อง เพื่อบ่ให้เป็นบัตรเสีย อันดับแรกท่านต้องเฮ็ดเครื่องหมายกากบาทที่มีสองเส้นทับกัน มีจุดตัดกันหนึ่งจุดในช่องที่กำหนดไว้ โดยบ่เฮ็ดเครื่องหมายอื่น เช่น เครื่องหมายถูก วงกลม หรืออื่นๆ ในช่องสี่เหลี่ยม หรือเฮ็ดเครื่องหมายบริเวณอื่นของบัตร เพราะบัตรเฮาสิกลายเป็นบัตรเสียทันที รวมถึงถ้าบัตรนั้นบ่มีการเฮ็ดเครื่องหมายใดๆ ปล่อยว่างไว้ก็ถือเป็นบัตรเสียคือกัน แต่หากท่านบ่ต้องการเลือกผู้สมัครผู้ใด ก็ให้ไปเฮ็ดเครื่องหมายกากบาทในช่องบ่เลือกผู้สมัครผู้ใด ฮู้กันแบบนี้แล้วก็อย่าเฮ็ดผิดกันเด้อครับ เพื่อรักษาคะแนนเสียงของเฮา เพราะหนึ่งคะแนนก็มีผลต่อท้องถิ่นของเฮาครับ อย่าลืมไปเลือกตั้งท้องถิ่นกันเด้อครับเด้อ